อ่า องค์ตะกรุดล่างอ่าโอ้โหเหมือนกันหมดเลยครับ
เห็นไหมพอคุณมาดูปู่โต๊ะองค์นี้มันแตกต่างอะไรดูดิเนื้อ เหมือนกันเด้ นี่แล้วเจอรูพุนเกสรแบบนี้เข้าใจง่าย อ่านะครับ จริงๆอันเนี้ยเป็นพระรัตนะ ขนาดเล็ก อ่าซึ่งสามารถ ใช้เป็นองค์ครู อ่าในการดู พระได้ นี่แล้วก็วันนั้นน่ะ คนขอ แต่ว่า เราไม่มี
อืม
อ่า แต่ผมบอกเลยนะ ประโยชน์ของพระ รัตนะ จิ๋วเนี่ยนะพิมพ์เล็กเนี่ยนะ สามารถทำให้คุณเนี่ยใช้เป็นองค์ครู ในการดูทอง ร้อยปีรักร้อยปีดูตะกั่วร้อยปี ได้ อ่ารักร้อยปีทองร้อยปีตะกั่วร้อยปีขึ้นไปได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะ เนี่ยได้ดูทั้งรักทั้งทองทั้งตะกั่ว แล้วเวลา นะ คุณไปเจอพระ ตะกั่วสนิมแดงแพงๆพระกรุอะนะ คุณส่องอันเนี้ยซ้อมตาไว้ มีคนเอาพระเก๊มาขายคุณองค์ละสามพันเนี่ย คุณรู้ว่าเก๊ เพราะคุณได้ส่องพระแบบนี้จนคุณมีความรู้แล้วเนี่ย คุ้มไหม
คุ้มดิ
อ่าหรือถ้าไปเจอพระกุเนื้อ ตะกั่วขึ้นไข ขึ้นสนิมแบบนี้ ไม่ต้องไปสนใจพิมพ์ อ่าถ้าไขแบบนี้สนิมแบบนี้
แท้เลย
จ่ายตังค์ซื้อได้เลยแท้เลย นะครับการส่งพระเข้ามาดูเรามีแอป เอส เค Check ครับ อ่า บางองค์ก่อนยุครัชกาลอีกอ้ำ บางองค์อ่ะต้องโอ้โหเท่าอยุธยาเลยนะ เกินสองร้อยปีนะ ผมก็จะเลือกองค์จัดๆให้ เนี่ยอย่างเงี้ยอ้ำ ดู ท่ากระดานหูช้างวัดเหนือดูอย่างนี้ป่ะ ถ้าคุณไปเจอท่ากระดาน อ่าหูช้างพระกุวัดเหนือเนื้องี้ ขึ้นสนิมแบบนี้ได้ แท้เลย เออ เนี่ยผมพยายามจะคัด องค์ที่เป็นองค์ครูในการดูพระกรุให้เพื่อนๆ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าเป็นองค์ครูในการดูพระกรุได้เลย นะหมอคนหนึ่งไม่อยู่ก็มีหมออีกคนมาชีวิตเรานี่มันนะ อืมดีจริงๆนะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไปไหน
อ้าว ไม่นวดซะหน่อยดีกว่าไหนๆเราก็มาแล้วเออ
หนูขอข้าวไปส่งเขาก่อนแบบเดียว
โอเคโอเคโอเค
สนิมผุดจากในเนื้อไม่ใช่สีโป๊รถเมล์
อ่า อ่าเอาว่าเราจะ รู้ว่า ตะกั่วร้อยปีสนิมแดงเป็นยังไงมาเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเป็นองค์ครูกัน ไม่จัด เนี่ยคัดได้สี่องค์ นะ นี่ครับได้มาที่ห้าองค์ อ่านี้ไม่ไม่แดงไม่จัดเขามีการสร้างตลอดนะครับสร้างเรื่อยๆหลายวาระหลายยุคเอาถาดมาใส่สิ
มาผมเลี้ยง
อ่าเขามีการสร้างเรื่อยๆ หลายวาระหลายยุค
ได้ดูเนื้อพาเป็นด้วย
นี่ถ้าเกิดว่าใหญ่แบบนี้ เราจะเรียกว่ารัตนะ ถ้าเล็กเราเรียกพระแก้บนคือจริงๆเป็นพระแบบเดียวกันถ้าเรียกว่าพระรัตนะจิ๋ว ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น พระแบบนี้คืออาจารย์ของอาจารย์ใช่ป่ะใช่ครับ นะก็อย่างนี้ไงอย่างที่ผมบอกว่า ทดสอบ เนี่ยคุณเห็นสนิมขึ้นในองค์พระแบบนี้ เห็นไหม คุณมาดู สนิมแดงในพระแบบนี้ นี่ องค์นี้หลายหมื่นถ้าเป็นพิมพ์พระล่วงลางปืน เป็นล้าน พระล่วงขาทางปราสาทเมืองสิงห์ใช่ไหมอ้ำก็เป็นล้านพระล่วงภูพาก็เป็นล้าน ก็ดู นะ สนิมแดงขึ้นจากเนื้อตะกั่วแบบเนี้ย อ่ะดังนั้นวันนี้ มีพระองค์ครูให้อยู่ ห้าองค์โออันนี้ ได้เลิกบูชา
อืมดีดีดีขึ้นขึ้นขึ้นเลย
อ่ะคืนหิ้ง อ่ะนี่ก็เป็นพี่โกน้อยนะ
พี่โกน้อยพี่คุณากร
อ่ะให้องค์นี้พี่โกน้อยไป นี่ ให้องค์นี้พี่ คุณากรไป
ความรู้ที่เห็นได้จริงคือพี่คือครูบาอาจารย์ของผมที่ทำให้ผมเป็นอ้ำท่าไม้อ่า
อ่ะขอบคุณครับ
สวัสดีโกอ้ำท่าไม้ครับอ่า
อ่ะโออันนี้เอาไป
ครับ
เก็บไว้เผื่อใส่ถุง ใส่ถุงเนี้ยนะเดี๋ยวผมใส่เองก็ได้
มีท่ากระดานมาต้นลำไยมาเป็นองค์ครูได้ไหมครับอาจารย์
มีมีกล้องอยู่มีกล้องกล้องพระอย่างนี้นะ
ไม่เก่าเท่าแบบนี้
อ่า
อ่าไม่เก่าเท่าแบบนี้
ดูต้นดินแดงที่ขึ้นมาธรรมชาติอ่ะ
พี่พัฒนาปิดหนึ่งพันพี่วินิตปิดหนึ่งพันอ่า
อ่ะ
ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพันนะครับพี่พี่
ไม่เก่าเท่าแบบนี้ถ้ากระดานของปีสองศูนย์นะนะ
พี่พัฒนาเป็นลูกค้าใหม่ไหมครับจะเป็นลูกค้าใหม่ add ไลน์นะครับพี่อ่า
อ่ะ ไปที่ เดี๋ยวว่างๆหยิบมาโชว์ อันนี้ปิดตาปู่โต๊ะ จัมโบ้หนึ่ง
โอ้โห
นี่ถ้าหยิบพ่ออุตมะมาวางเทียบนี่
โอ้เนื้อเดียวกันเลย
เนื้อเดียวกัน
ใช่
ความเก่าเดียวกัน
อืม หลักล้านนะครับอาจารย์พิมพ์นี้ โอ้ ปิดตาจัมโบ้หนึ่งปูโต๊ะโอ้โหเนื้อ
นี่ ผงธูป
อือหือ สวยเลยอ่า พระปิดตาเนื้อผงอันดับหนึ่งครับจัมโบ้หนึ่งปูโต๊ะ
ก็เนื้อเดียวกับจัมโบ้พระอุตมะเลย
อืม โอ้โห
แต่อันเนี้ยพระ แช่น้ำมนต์
อืม อือหือ ดูง่ายครับองค์นี้
ดูง่ายอยู่แล้ว
มีสมเด็จมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
ไม่เคยพอครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นแช่น้ำมนต์ เห็นไหมตัดเพราะเป็นบล็อกเหล็ก
ใช่
อ่าตัด นะฮะ กดนะก็จะปิ้นหลัง ก็ ข้างในก็จะมีมวลสารมีเกสรดอกไม้แบบนี้
ข้างแบบนี้แท้เลยครับดูง่ายอ่า สาธุครับดูง่ายมากครับพี่โอคุณ
องค์นี้แช่น้ำมนต์
โอ้โห
ก็เขาบอกสวยๆหลักล้าน แต่ผมก็เอาว่าถ้าเป็นที่เนี้ยประกันแท้ให้ตลอดชีวิตไม่ต้องจ่ายเป็นหลักล้าน
ปิดสองแสนห้าพี่สุพจน์มานะสังอ่า
อันนี้ก็ กับราคาปู่โต๊ะจัมโบ้หนึ่งตอนนี้ก็
โอ้
ยังไม่น่าจะได้ครับ
สวยๆเจ็ดแสนมีแน่ครับตอนนี้
อ่ายังไม่น่าจะได้อันนี้จัมโบ้หนึ่ง
อ่า
อันนี้จัมโบ้สอง
โอ้โห มีหนึ่งและสองเลยพี่
เห็นไหมจัมโบ้หนึ่งขาจะขาจะไม่ได้ขัดสมาธิไขว้แบบนี้
โอ้โห
หนึ่งกับสองสองนี่ขาจะไขว้
นี่สังกติ เป็นโบสองเดี๋ยว
เห็นไหม
โอ้
ขาต่างกัน
อืม
อันนี้ขาซ้อน
อ
อันืนี้ขาไขว้
ม ขัดสมาธิเพชรอืม
อ่าขาซ้อนกับขาไขว้จำง่ายๆอันนี้เป็นจัมโบ้สองแต่ ถูกใช้มา
โอ้โห องค์นี้ก็ดูง่ายอ่า
ก็โดนใช้มาก็ยิ่งทำให้ดูง่ายเนื้อก็จะเหมือน อ่าปู่อินวัดโบสถ์ป่ะ
ใช่ พอกลวยอย่างเงี้ยพี่
เกสรเนี่ยเหมือนพ่อกลวย
อืม
ปู่อินวัดโบสถ์
อืม
ผงน้ำมันเนี่ย
อุตมะโซนนี้ก็มี คลาสสิกโอ้โห ดูง่ายทั้งสององค์ครับอาจารย์
อ่า อันนี้พระใช้มายิ่งดูง่าย
อืม
นี่ไงโอเค ถ้าเทียบกับเนื้อปู่อิน เห็นไหม เทียบกับเนื้อปู่อินวัดโบสถ์ก็จะเนื้อเดียวกัน
ใช่ มีไหลแตกองค์นี้โอ้โห
เวลาดูพระนะคุณเทียบเคียงกับ ผงน้ำมันในยุคเดียวกันได้ไม่ต้องไปสนใจราคาจะหลักแสนหลักล้านไม่ต้องไปสนใจความเก่าได้เนื้อยุคเดียวกันแท้อัตโนมัติ นี่คือหลักเกณฑ์หลักการในการดูพระ ที่ถูกต้อง
ถ้าเป็นเซียนพลิกหน้าหลังจ่ายตังค์ได้เลยครับองค์นี้
อ่า
โอ้โห ดูง่ายจริง
นี่ ก่อนจะเอาจัมโบ้หนึ่งเอาจัมโบ้สองไปก่อนนะ ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อน อันนี้เป็นเนื้อเกสร
โอ้พี่ณัฐวุฒิ
เนี่ยก็จะเนื้อเดียวกับปู่อินเนี่ย
อือหือ
แค่นี้เองครับแต่คุณต้องเคยเห็นพระอย่างอื่นนะที่เป็นผงน้ำมันในยุคเดียวกัน
งดงามรายการแรกเลยครับโอ้โห
หน้าแขวนผมบอกเลย แล้วเราได้เห็นมวลสารต่างๆข้างในชัด เชื่อเถอะเราไม่ค่อยได้เห็นปิดตาปู่โต๊ะที่ นะสภาพผิวเปิดแบบนี้เท่าไหร่ดูง่ายไหม
ดูง่าย
ถ้าดูไม่ง่ายก็เอาไม้จิ้มฟันทิ่มตาแล้ว
เหลือจะเชื่อราคาไม่ข้ามแสนห้าพี่ตูนเก็บแต่ยอดนิยมนะพี่คมสันโอ้โห
เหมือนพ่ออุตมะตะกรุดฝังอยู่ในเนื้อ
จัมโบ้หนึ่งประมูลไหมครับอ่าโอ้โห
จัมโบ้หนึ่งเลยเหรอ
เดือดพี่ถ้าจัมโบ้หนึ่ง
อยากจะตัดตลับให้ท่านก่อน อันนี้เขาเรียกเนื้อผงธูป
ใช่ ออกเขียว อ่านะผงธูปพี่
แอดมินมีพ่ออุตมะไหม ผงธูป
อ่า โห
แล้วก็แปลกนะผงธูปพ่ออุตมะนะ ของเราก็หมดเหมือนกัน
ใช่ แบบนี้จะแช่น้ำมนต์
แช่น้ำมนต์
อืม
เออนั่นเหมือนเลยที่ในกรอบอ่ะ
ใช่ เนื้อโซนเดียวกันเลยอาจารย์
เราศึกษาพระ เราต้องดูเป็นไปใส่กล่องอย่างอื่นแยกก่อน
ผงทูบดูง่ายครับจัมโบ้หนึ่งองค์นี้
เอางี้วางกองกันอยู่เนี่ยรู้ไหมองค์ไหนปู่โต๊ะองค์ไหนพระอุตมะ ถ้าดูเนื้อ
แทบ แทบจะดูไม่ออกเลยเหมือนกันเลย
เนี่ย วางอยู่เนี่ย รู้ไหมไหนปู่โต๊ะไหนพระอุตมะ อ่ะไป ดังนั้นพอเวลาเราเห็น พระอุตมะบ่อยๆเห็นไหมแบงค์ข้างในจะมีเกสร
อืม
เนี่ยถ้ามีรูรูพุนเนี่ยข้างในเป็นเกสรเนี่ยเข้าใจง่ายเลย
เทียบเคียงแล้วเหมือนกันมากครับพี่ณัฐวุฒิอ่า
เห็นไหมเห็นเกสรไหมรูพุนเกสร
ถ้าไม่มีชื่อก็ไม่ออกอ่า ช่างแกะบล็อกคนเดียวกันด้วยผมว่า
คนเดียวกันเขาทำที่เดียวกัน
นี่
เสกด้วยกัน
อ่า โอ้ต้อง
เสกนั่งอยู่ในใน นะ ลังเดียวกัน
ปู่โตกับพระอุตตมะอ่าคนที่สร้างพระเป็น organizer สมัยก่อนนะพี่เป็นคนเดียวกันนะ
คนเดียวกัน
อ่าคุณอะไรนะ
อาจารย์กิจจา
อ่านั่นแหละเขาก็สร้างเวลาสร้างอะไรก็จะเหมือนกันหมดอ่า องค์ตะกรุดล่างอ่าโอ้โหเหมือนกันหมดเลยครับ
เห็นไหมพอคุณมาดูปู่โต๊ะองค์นี้มันแตกต่างอะไรดูดิเนื้อ เหมือนกันเด้ นี่แล้วเจอรูพุนเกสรแบบนี้เข้าใจง่าย
เหมือนกันมาก
คุณไม่ต้องไปตกใจเรื่องราคาพระ วิธีการดู ให้ดู ให้เหมือนพระที่สร้างในปีพศเดียวกัน คุณเชื่อผมว่าล่ะ นักขายพระบางทีอะ อะไรที่ เขาเรียกอะไรนะ ขายยากหน่อยก็ไม่อยากลงทุน
อืม
บางคนก็ ต้องจ่ายตังค์เยอะๆหลอนเวลาดูอะ
อืม
เขาเรียกแท้แต่ของที่ซื้อการันตีจากคนอื่นมา
กลัว
อ่าแต่ไม่กล้าซื้อเอง
อืม
ไม่ต้องไปกลัว บางคนนักขายคุยเสียงดังคุยใหญ่คุยโตทำไมถึงกล้าคุยมั่นใจว่าแท้เพราะซื้อรับประกันคนอื่นมา ไม่เห็นจะยากเลยเห็นป่ะเนี่ยถ้าคุณเห็นพ่ออุตมะจนชิน ปุโตเหมือนกัน อ่ะ นี่
สองนาทีจัมโบ้หนึ่งอ่า
สบายใจกันแล้วหรือยัง
โอ้โห
อ่ะสบายใจกันแล้วหรือยัง
ปิดตาหลักหลานไหลแตกอ่าเนื้อหาเดียวกันเทียบกับพ่ออุตมะแล้วเนื้อเดียวกันเลยครับอ่า
อันนี้แช่น้ำมนต์
โอ้โห หลักล้านนะอาจารย์สองนาทีพอหรือเปล่าโอ้โห
อ่ะเอาว่าหลักไหนก็ช่าง นะครับอ่า เอาว่าหลักไหนก็ช่าง ก็คือว่าเรารู้ราคากันอยู่แล้ว นี่เรารู้ราคากันอยู่แล้ว
ต้องมีเจ็ดแสนเป็นอย่างต่ำอ่า แท้สบายตาสบายใจสุดๆครับโอ้โห องค์นี้สวยสมบูรณ์อ่า
อ่ะ
นิ้วมือติดครบดูง่ายจริงครับโอ้โห โอ้โห
สองนาที
อยากดูประมูลเป็นบุญตาครับวันนี้ลุยเลยครับเดี๋ยวแพงครับพี่คณาทิพย์ อื้อหือเหนือ
นี่ไม่รู้ว่าองค์ไหนปู่โต๊ะเลยเนี่ย
อืม
นะ นี่ถ้าวางรวมกันนี้ไม่รู้ไหนปู่โต๊ะเลยนะ
ได้
เกิดไปเจอบ้านเศรษฐีคนไหนที่เขาทำบุญปู่โต๊ะกับพระอุตตมะมาวางรวมกันนี่นะ ถ้าใครรู้นะดูที่ขา อันนี้มีเท้าอันนี้ไม่มีเท้า
อืม
ไปเจอปู่โต๊ะองค์นึงเอาเหมาหมดเลยละกันเนี่ย นะองค์ละสองหมื่น
อืม
ติดปู่โต๊ะมาก็สบายเลย
ใช่
อันนี้ความรู้นี่แหละครับ
เนื้อผงทูบ
ผงทูบ
หลักล้านอ่า ผมดูว่าเนื้อต่างกันนิดหน่อยผมดูพระไม่เป็นครับคุณนาทวี
ครับ
<laughs> โอ้โห
ต้องบอกว่านะ โดยเขาเรียกอะไรผงธูปเนี่ยถือว่าไม่ใช่มวลสาร
ใช่
คือเป็นมวลสารแต่เป็นเขาเรียกเป็นเนื้อหลัก
อืม
อ่าเอาผงธูปนะเป็นเนื้อหลักเพราะว่าผงปู่โต๊ะเนี่ยท่านก็จะเขียนแล้วก็เสกมา
อ่า
พระอุตตมะก็เขียนแล้วเสกมา
อืม
อ่าแต่พระอุตตมะเนี่ยท่านจะมีพวกเกสรเนื้อว่านพลอย
อืม
หยกขาว
อืม
อย่างเงี้ย เพราะว่าพระอุตตมะนี่มวลสารแกเยอะไง
ใช่
อ่าแต่ในในตัวเนื้อหลักอ่ะ ถูกไหม
อืม
อ่าก็เป็นผงธูป พี่ทวีพูดถูกครับเนี่ยก็เอาแค่ว่าพ่ออุตตมะเองเนี่ย ยังต่างกันเลย เพราะว่าถ้าพระแท้เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันเดะอันตราย
อืม อืม จริงครับคนดูพระไม่เป็นจะคิดว่าเหมือนกันเลยครับพี่ณัฐวุฒิอ่า
อ่า
เนื้อไปในโซนเดียวกันอ่าสูตรผสมเหมือนกันแต่เนื้ออาจจะไม่เหมือนกันเป็นเรื่องปกติครับอ่าขอให้หมึกหมดเพียงเศรษฐีฟังทนแขวนปิตาตะโบหลวงปู่
คือการที่เขายอมจ่ายหลายหลายแสนถึงเป็นล้านเนี่ยเพื่อให้ได้แขวนปูโต๊ะเพราะคนแขวนปูโต๊ะแล้วร่ำรวยไง อ่าเพราะคนแขวนปูโต๊ะแล้วร่ำรวยเอานี่ สองนาที
คำว่าเริ่มมาแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งแสนบาทเวลาเดินแล้ว
เวลาเดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
มาที่หนึ่งแสนบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
นี่
อยู่ที่สองแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่านะ นี่ คือเวลาเป็นพระแท้มันเข้าใจง่ายทุกอย่างดูเนื้อดูความเก่าสบายตา นะครับดูเนื้อดูความเก่าดูตะกรุด
วันนั้นเนื้อผงธูปครึ่งล้านต้องมีครับอาจารย์ ใครจะมีวาสนาได้ครอบครองมาที่สองหมื่นห้าพันบาทเอ้ยมาที่สองแสนห้าหมื่นบาทมาที่สองแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
แล้วพอข้างในเป็นเกสรดอกไม้อย่างเงี้ย เนี่ยมีร่องรอยในการใส่มวลสารใส่เกสรแบบนี้เข้าใจง่ายดิ อันนี้ใช้น้ำมนต์ ถูกใช้มาเล็กน้อย
อยู่ที่สองแสน แปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สองแสนแปดหมื่นบาทครับมาที่สองแสน แปดหมื่นบาทมาที่สามแสนบาทครับราคาสุดท้าย จัมโบ้เอนิ้วชัดหลังปิ้นสวยครับคุณอาทวีโอ้โห
นี่พี่ทวีมี พี่ทวีมีเนื้อก้นครก
อ่า โอ้โห อยู่ที่สามแสน บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่สามแสนบาทแล้ว
เดี๋ยว อันนี้คือราคาไหน
โอ้พี่
ก่อนอันนี้คือราคาไหนก่อน
อยู่ที่สามแสนบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่
อยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห มาที่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าปิดตาจัมโบ้หนึ่งนี้คือเขาบอกเป็นล้าน
มาที่สี่แสนห้าหมื่นบาทที่พี่สวนีหวังครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นบาทที่พี่สวนีหวังครับราคาสุดท้าย
เพราะเวลาพี่เสาวนีหวังเขา พี่เสาวนีเนี่ยผมเอาจริงนะจากใจนะพี่เหมือนเป็นคนที่เคย สะสมพระอยู่แล้ว
ปิดไปที่พี่สวนีหวังนะครับสี่แสนห้าหมื่นบาททวน
พี่ตูนตูนสี่แสนแปดอ่ะ
โอ้โห พี่ตุนตูนมาสี่แสนแปดนะครับรายการนี้ไม่ทันพี่ลิที่ลงเฟืองมาสี่แสนหกไม่ทันครับรายการนี้
นี่ถ้าถามว่านะเอาจริงๆนะ ถ้าผมปิดเนี่ย ไม่ตรงเวลา เกินไปอีกได้ตังค์อีกเยอะเลย เห็นไหมคือพระระดับเนี้ยเป็นระดับของคนที่รู้กับไม่รู้ คนที่เคยสะสมพระจะรู้ว่าแบบเนี้ยเขาขายเท่าไหร่ที่เห็นที่อื่นขายเท่าไหร่ถ้าไปถามราคาเขาแล้วเนี่ยเขาเรียกเท่าไหร่ สบายใจได้ครับพระเครื่องรายการสันขวานเป็นพระเครื่องรายการที่นะรับประกันทุกรายการบอกก่อนที่คุณจะเช่า
อืม
พระบางอย่างนะผมบอกคุณเลยนะ การนะที่อยากรู้อะ ว่าพระแท้หรือเก๊เนี่ยวิธีการดูคือเทียบเคียงกับพระ หลวงพ่ออื่นที่สร้างในปีเดียวกัน
ผมอยากได้ปิดตาจัมโบ้พระอุตมะครับ อ่าขอปิดสองหมื่นห้าพอจะได้สักองค์ไหมครับพี่วิรัตอ่าปิดตรงเวลาคือจรรยาบรรณของเพชรสันขวานไม่มีหน้ามาไม่มีดึงเวลา รายการสันขวานปิดตรงเวลาขอชื่นชมจริงๆพี่จิรัตน์
แล้วก็พระเครื่องจากรายการของเราเนี่ย เราบอกเลยราคามักจะ ไม่ได้ไม่ได้สูงด้วยเพราะอะไรเพราะเราเดินซื้อเองได้หรือรับซื้อเองเราไม่ได้ซื้อรับประกันใครมา
อ่าใช่ นะโอ้โหสุดยอดครับอาจารย์โอ้โห
แล้วหลักการนะ บอกเลยพระไปแล้วคุณไม่ต้องไปตกใจเรื่องว่าพระเป็นหลักแสนหลักล้านดูเหมือนกันกับพระหลวงพ่ออื่นที่สร้างในปีเดียวกัน แล้วผมอยากจะบอกนะ ผมเก็บปิดตาหลวงพ่ออุตตมะผมแทบจะ ไม่ได้ขาย
อืม
เพราะอะไรเพราะสององค์นี้เสกอยู่ด้วยกัน
ใช่ โอ้โห
นี่เสกอยู่ด้วยกันมีรูปด้วย
สุดๆพี่ครบรูปเริ่มครบหมด
อ่านี่นั่งปลุกเสกอยู่ด้วยกันเลยปู่โต๊ะกับหลวงพ่ออุตตมะ
ทำโรงงานเดียวกันด้วย
สร้างจากโรงงานเดียวกัน
อ่าใช่พี่
คนลูกศิษย์ที่เป็นคนจัดสร้างคนเดียวกัน
คนเดียวกันอ่า
ก็กิ่งปู่โต๊ะเป่งยงกับกิ่งพ่ออุตตมะก็
กิ่งอย่างนี้เดียวกัน
พิมพ์เดียวกัน
ใช่ เสกในกรุงเทพทั้งหมดอะที่หนูเคยฟังพราหมณ์เขาพูดมานะเสกในกรุงเทพทั้งหมดห้าพิธี อ่าเราก็กลับมาเสกที่เมืองกาญอีกสองพิธีของพระอุตตมะนะ
นะครับ
สุด